สวัสดีค่ะ วันนี้พี่น้ำจะมาขอแนะนำวิธีการแนบสลิปนะคะ เรามาไปกันเลยเนาะหลังจากเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ หน้าเดสก์ท็อปแล้วเราก็กดเข้ามาใส่ใส่ user name หรือ ที เอช คิว อะไรของเราก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน เมื่อใส่รหัสผ่านแล้วนะคะ ถ้าเราจะจดกดให้มันจำให้กดเข้าไปตรงช่องสี่เหลี่ยม remember me นี่ค่ะ คือก็คือจำฉันไว้นั่นเอง แต่อันนี้เราไม่ทำนะคะ เราไม่กด เราก็กดเข้าไปตรงนี้เลย ตัวสีฟ้าๆข้างล่างสุดนี่นะคะ sign in เมื่อมาถึงหน้านี้เสร็จสรรพเรียบร้อย มันจะกระเด้งเข้ามาตรง go to dashboard กดตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปแล้วนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้ามาหน้านี้เราเสร็จสรรพเรียบร้อย วิธีการแนบสลิปนะคะ ช่องนี้ค่ะ slip attachment นะคะอ่ะโอเคไหมคะ ตรงสัญลักษณ์ตัวนี้ค่ะ อะไรลูกจืบเหมือนที่หนีบเนี่ยนะคะสลิปตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวพี่น้ำจะพากดนะคะ ให้ดูตัวนี้นะคะสลิปนะคะ กดเข้าไปตรงนี้เลยค่ะ ตัวสลิป เมื่อกดเข้ามาตรงช่องสลิปเสร็จนะคะ เราก็เลือก Thailand Bank ตัวนี้นะคะ คือกดตัวนี้เนาะ กดตัวแรกเลยที่เขาค้างไว้นะคะ มันก็จะมาขึ้นเป็นรหัสของเรานะคะ ที เอช คิว ศูนย์หนึ่งสองสี่แปดแปด ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วกดปึ๊บเข้าไปตรงลูกศรสีฟ้าๆนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเลยค่ะ บริษัทเซิร์ฟโฟวิดจำกัดตืดตืดตืดนะคะ โอเค เมื่อเราแนบสลิปนะคะ เราก็มากดตรงนี้ค่ะ วันเวลานะคะ วันเวลาเราต้องใส่ให้ถูกต้องกับใบสลิปที่เราโอนนะคะ เวลาที่เราโอนนะคะ อันนี้วันเดือนปีโอเคแล้ว แต่เราจะมาแก้ตรงเวลาค่ะนะคะ เรามาแก้ตรงเวลาโอเคนะคะ เวลาที่เราไปโอนเงินทำการโอนเงินเป็น สิบแปดจุดยี่สิบสาม นาทีนะคะ เรากดแค่นี้ค่ะ เพราะตรงนี้ เอ่อ เงินที่เราโอนไปมันจะขึ้นมาราคาเท่านี้นะคะ ตามที่หมายเลขจุดสองตัวของเราอัตโนมัติค่ะ แล้วเราก็มาเลือกไฟล์ตรงนี้นะคะ เลือกไฟล์ตรงนี้ที่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราเลือกนะคะ เลือกไฟล์ค่ะ เลือกไฟล์ หมายเหตุแต่ละเครื่องที่เก็บรูปภาพจะไม่เหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ อันนี้ง่ายมากเลยเห็นไหมคะ นะคะ เราก็กดสิ้น มันต้องกดสองอันนะคะ เลือกมาเสร็จสรรพเรียบร้อย เราปุ๊บอัปเดตแบบนี้ค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ เขาก็จะขึ้นมาตึ๊บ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  please wait นะคะ for อะไรก็บ้ากันไปเนาะ เรากดปิดค่ะ กดปิดปุ๊บ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาทันทีเลย หนึ่งทับสาม เอ่อ ต้องรอคิวถึง เจ็ดร้อยหกสิบสอง คิวนะคะ ต้องรอคิวถึง เจ็ดร้อยหกสิบสอง คิว เห็นไหมคะ PageQQ เราไม่ได้มาแบบเล่นๆ เห็นไหมคะ รอคิวนานมาก แนบสลิปนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เป็นอันแบบเสร็จสรรพนะคะ เสร็จสรรพ โอเคไหมคะ เสร็จสรรพในการแนบสลิป ถ้าใบสลิปเราขึ้นมาแบบนี้หมายถึงเสร็จแล้วนะจ๊ะ อันนี้คือถูกต้องแล้วนะ ต้องให้ดูตรงตรงรูปนี้ด้วยว่าโอเคไหมนะคะ โอเคไหมคะ นะคะ ทีนี้เรากดออก ที่เรากดออก อย่ามากดตรงสี่เหลี่ยมเล็กนะคะ อย่ามากดตรงนี้ให้เรากด exit นี่ออกไปเลยค่ะนะคะ ตรงนี้หมายถึงเราแนบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ โอเคไหมคะ ออกมาจากนี่ก็ให้เรากดออกไปเลยนะจ๊ะ โอเคไหมคะ บ๊ายบายจ้า